วันนี้เราก็มาพร้อมกับบรรยากาศ เที่ยววัดเขาตะแบกอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ตอนนี้เราเดินขึ้นมาข้างบนแล้วฮะ พอดี ไม่มีรถขึ้นมาต้องเดินขึ้นมา ตอนนี้เป็นพื้นที่พัก ชั้นก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระ เดี๋ยวมันจะมีบันไดทางขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่ไหว้พระเป็นหลวงพ่อโสธร นี่ทางที่เราเดินขึ้นมา เป็นทางบันไดเดินขึ้นมาก็สูงอยู่นะนี่เป็นบรรยากาศรอบๆทางเดินลงไปที่ สะพานกระจก นี่ทางที่เราเดินลงมาเมื่อกี้ ก็เดินลงมาเส้นทางนี้แหละครับ ก็จะมีการไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเนี่ยทางเดินไป ซื้อบัตรก่อนที่จะเข้าสะพานกระจกจะให้ดู บรรยากาศรอบๆตรงสะพานกระจก เป็นบรรยากาศ นี่เป็นป่าไม้นี่ก็จะเป็นทางที่เราเดินเข้ามาตรงหน้าวัด ก่อนที่จะขึ้นเขาฮะ เตรียมตัว นี่ ก็ถึงสะพานกระจกเรียบร้อย ก็รู้สึกเสียวๆนิดนึง ไม่นิดนึงแหละตรงกระจกไม่กล้ายืนตรงเหล็กอย่างเดียว นี่ ก็ บรรยากาศก็สนุกดีนะ ที่วัดเขาตะแบก ได้บุญด้วย นี่ ก็คนก็เยอะเป็นวันหยุดร้อนแต่คุ้มนะครับ นี่ตามน้าหลาน รอดูเขาจะเดินบนกระจก จะกล้าหรือเปล่า นี่ความสูง นี่จัดเรียงคิวก่อนหน้ากระดาน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว รอดูกล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับ มาแล้วมาแล้ว ปล่อยให้เดินคนเดียวปล่อยให้เดินคนเดียว
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะไป
ตายแล้วตายแล้ว หายใจไม่ทั่วท้องแล้ว
เนี่ยก้มลงไปดูนิดนึงก่อนเนี่ยดู
ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
ดูก่อนนิดนึง
ไปเลยไปเลยเดินไปเลย